นี่ครับรถทาที่รื้อเมื่อวานครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างต้นอีแต๋นซิ่งครับ รื้อเมื่อวานออกครับแล้วก็เอามาขึ้นโครงแล้ว ก็เหล็กที่ใช้นี่เป็นเหล็ก เรียกว่าเหล็กรางน้ำครับ ความหนาอยู่ที่ประมาณ6 มิลครับผม ตัวนี้ ก็เหมือนเดิมครับ ความยาวของกระบะที่3 เมตรครับ ความกว้างก็175ครับ ช่างจะตั้งไอ้ แท่นเกียร์ นี่ โอ้เช็ดสีตานี่สวยงามอยู่เลยครับ ไม่มีรอยเลย ล้างเรียบร้อยครับ ก็นี่ครับศูนย์กลางครับ ศูนย์กลางครับอันนี้ข้างหน้าศูนย์กลางเนี่ย แล้วก็จะมีศูนย์กลางข้างหลังครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะดึงเชือกให้มันเป็นศูนย์กลางเลยครับ มันเป็นวิธีแบบ วิธีดึงเชือกนี่เป็นวิธีแบบไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่ครับแต่ได้ผลเกินคาดครับผม ดึงเชือกแล้วแบ่งครึ่งกันเข้าแบบเป๊ะๆเลย ช่างจะเอาเหล็กมาเจาะ นี่ใส่แท่นไปตรงนี้ครับแท่น นี่ครับนี่พวงมาลัยตา เดี๋ยวจะเลือกพวงมาลัยให้เลย เอาแบบไหนดี มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ เนื้อนี่ชัน เนื้อนี่ได้ตา มึงละ
มันล็อกเองมันแค่
อันนี้สิได้เบี้ย
ไฟฟ้าแต่ระบบไฟฟ้า
พี่แจ โอ้ เอาถอดไม่ออก เอา โอ้ของนิสสันครับผม สวยตาสวยเดี๋ยวผมเลือกให้เลย เดี๋ยวจะเลือกกุญแจพวงมาลัยให้ หรือตาจะเอาแบบสีดำแบบนั้นน่ะ ดำเงาดำเงา นี่ครับ ไม่ใช่มีแค่นี้นะข้างในก็มีครับพวงมาลัยอ่ะ แต่ว่าพวกนี้ก็ใหม่ พวกนี้ก็แจ่มฮะนี่ อู้ ของนิสสันครับผม โอ้ นิสสันนิสสันครับ เดี๋ยวช่างจะทำอะไรต่อ ตั้งเสาครับ เสามันจะมีประมาณ จะมีห้าต้นครับ แล้วหนึ่งตรงนี้สอง สาม แล้วก็สี่แล้วก็ห้านี่ฮะ ไม่ต้องห่วงครับ แข็งแรงแน่ๆครับ นี่เหล็กที่ใช้ทำโครงครับนี่ ความหนาของเหล็กครับ ก็คือความหนาก็แบบ ได้มาตรฐานนะ เนี่ยสร้างเสาเนี่ย นี่ โอ้ไม่ได้ศูนย์ นี่ ตรงนั้นมันใกล้ตัวนั้นกันไปตรงนี้ น่าจะตรงนี้แหละ กึ่งกลางระหว่างตัวเนี้ย นี่พอแป๊บเบรกของตา เนี่ยแป๊บเบรก ต้องดูก่อนว่าถ้ามัน สมบูรณ์ก็ ไม่ต้องเอาออกถ้ามัน เดี๋ยวดู โอ้แบบนี้ก็น่าจะต้องเอาออกครับ ต้องเดินแป๊บเบรกใหม่อ่ะ อันนี้เก่าครับ พวงมาลัยก็เป็นพาวเยอร์ครับ นี่ พาวเยอร์ อ๋อไม่นานครับ เดี๋ยวก็จะได้รูปทรง KS แบบนี้ อันนี้ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วครับสองคันเนี่ย แต่มีคันที่เสร็จอยู่ข้างหลังอยู่ครับช่างกำลังทำสีอยู่คันหนึ่งครับ เป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินชมพูดำ คันนี้ก็ ไกลแล้วไกลแล้วคันนี้ นี่ก็ตกแต่งข้างหน้า แล้วก็เหลือ ฝาข้างฝาท้าย เอา เหล็กมาตัดเหล็กมายาวไปหน่อยฮะ ก็ เมื่อวานเนี่ยที่รื้อออกมี2คันนะครับ มี2คันแต่ว่า ลากเอาขึ้นคันนี้ก่อน ก็ แล้วก็ขึ้นคันนั้นต่อเลย นี่ฮะดูคติ คลุมไว้ ไม่มีใครขับอะคลุมไว้เงี้ย นี่เป็นเกียร์ที่รอขึ้นงานครับผม อันนี้คันนี้จะใส่เกียร์เดิมครับ ใส่เกียร์เดิมของที่ติดรถมา ก็นี่ครับ ส่วนเหล็กฝาข้างครับก็ไปสั่ง เอาเหล็กแผ่นไป ที่โรงงานครับให้เขารีดให้ครับ สั่งเขาพับให้ครับ อยู่ที่เมืองบุรีรัมย์ครับผม อ๋อพวกคานกับตอนนี้ก็ใช้เป็นเหล็ก หน้าสี่ครับ2x4 หนา6 มิลนะ ก็วัดหัวท้ายครับ อันนี้น่าจะประมาณ กี่เซนไม่รู้ ประมาณ30 เซน โอเคครับก็ เย็นแล้วครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อคลิปหน้าครับ สองคันนี้ ก็ได้ทำสีแล้วครับอีกไม่นานครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ